ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงทำนายทายทักเสี่ยงทายกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับ ถ้ามีใครไปบอกว่าเป็นทีมงานผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ ระวังผู้แอบอ้างนะ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าเชื่อคนง่ายและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับเอาคุณจะเอาตัวรอดได้นะโอเค มาเข้าเรื่องการทำนายทายทักวันนี้เราจะมาทำการทำนาย random เสี่ยงทายด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีสากลกันเช่นเคยผมจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับนะวันนี้นะปกติผมก็จะใช้ไพ่หนึ่งสำรับบ้างสองสำรับบ้างแล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหาครั้งนั้นๆนะครับนะวันนี้เลือกใช้ไพ่เพียงสำรับเดียวเท่านั้นเราจะมาทำการเสี่ยงทายกันแบบ random นะในหัวข้อที่ว่าใครบางคนคิดถึงคุณอยากเจอคุณใจจะขาดเออน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับการทำนายทายทักเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เบาๆสบายๆไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านดูได้ทุกราศีทุกธาตุดินน้ำลมไฟดูได้หมดเลยเพราะนี่คือการเสี่ยงทายนะครับการทำนายของผมอ้างอิงตามเนื้อหาแนวทางตำราสากลนะครับแนวสากลนิยมไพ่ทาโร่สากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆทั้งสิ้นนะเออ โอเคมาดูกันนะครับ ใครบางคนคิดถึงคุณอยากเจอคุณใจจะขาดใจแทบขาดแล้วตอนนี้เขาคือใครคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห ใบแรกมาอบอุ่นหัวใจเลยราชาถ้วย King of Cups ใบนี้ถ้าเป็นตัวแทนฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้พลังงานสลับฝั่งกันได้ในพลังงานรวมแบบนี้ถ้าเป็นตัวคุณนะคุณเป็นคนอบอุ่นดูดีมากในสายตาเขาเขาชื่นชมยกย่องคุณมากส่วนถ้าเป็นฝั่งเขาแปลว่าเขาเป็นคนคล้ายๆกับคุณเป็นคนที่มีอัธยาศัยนิสัยใจคอจิตใจดีงามชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือสัตว์ช่วยเหลือทุกอย่างบางคนมีจิตใจเป็นกุศลชอบปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำอะไรแบบนี้คนคนนี้มีโอกาสที่จะเข้ากับคุณได้ง่ายและคุณกับเขารู้จักกันดีพอแล้วหรือยังมาดูใบถัดไปกันสิครับนะธาตุน้ำก็เด่นนะเรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ดูได้ทุกธาตุทุกราศีเพียงแต่ว่าถ้ามีธาตุใดเด่นเป็นพิเศษผมจะกล่าวถึงนะโอเค เขากับคุณรู้จักกันดีพอแล้วหรือยังหรือเป็นแค่คนมาแอบชอบอืม โอ้โหรู้จักกันแล้วสามไม้เท้า Three of Wands เขากับคุณรู้จักกันแล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันสักเท่าไหร่มีโอกาสที่จะเคยพบปะกันบ้างตามงานสังคมหรือเคยร่วมงานกันแบบนี้แล้วแยกย้ายกันไปทำภารกิจส่วนตัวมีความห่างไกลกันระดับข้ามเมืองข้ามจังหวัดหรือบางคนอยู่กันคนละประเทศแบบนี้เป็นไปได้ไม่ว่าเขาหรือเธอจะไปอยู่แดนไกลเพื่อทำงานศึกษาต่อหรือทำกิจการใดก็แล้วแต่ คุณกับเขาณเวลานี้ห่างกันเออตัวไกลใจคิดถึงเออคิดถึงคุณมากขนาดไหน ใครที่คิดถึงคุณแทบขาดใจตอนนี้เออ มันเกิดจากอะไรเขารักคุณมากเลยใช่หรือไม่ โอ้เขากลัวเสียคุณไป เอาทำนายตามตรงตามหน้าไพ่เลยนะไพ่ใบนี้ห้าไม้เท้าปรากฏออกมาตำราสากลว่าไว้ว่ามันคือความชุลมุนวุ่นวายบางอย่างในชีวิตทำนายอย่างที่หนึ่งคือช่วงเวลานี้ต่างคนต่างยุ่งไม่มีเวลาให้กันอย่างที่สองก็คือมีปัญหากับผู้คนทั่วไปไม่ได้แปลว่าคุณกับเขาจะไปมีปัญหากับใครแต่หมายความว่าผู้คนอาจจะสร้างปัญหาให้คุณแบบนี้ทำให้ไม่ค่อยมีอารมณ์จะมาคิดเรื่องความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่และความหมายที่สามเขากลัวคุณจะตกไปเป็นของคนอื่นกลัวถูกคนอื่นแย่งกลัวโดนคุณเทอะไรแบบนี้ไม่ธรรมดานะครับ ผมมองว่าคุณกับเขาต่างคนเป็นเรียกว่าต่างฝ่ายต่างมีความเจ้าเสน่ห์ทั้งคู่ เป็นคนมีเสน่ห์สองคนมาเจอกันเออเวลาห่างไกลกันก็ทำให้อดคิดไม่ได้ที่ว่าจะความสัมพันธ์จะเหมือนเดิมไหมอะไรแบบนี้ โอ้ ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles สบายใจได้ไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวจะเป็นอย่างไรวุ่นวายยุ่งเหยิงหรือมีปัญหาจากผู้คนปัญหาจากสิ่งแวดล้อมสภาพเศรษฐกิจสังคมอย่างไรก็แล้วแต่คุณดูดีมากในสายตาเขาเขายกย่องคุณมากและในทางกลับกันผมมองว่าคุณก็ยกย่องเขามากเช่นเดียวกันธาตุดินโดดเด่นราชินีเหรียญความหนักแน่นของความเป็นธาตุดินนะความรักที่หนักแน่นถ้าคุณสองคนคบหากันเป็นคู่รักแล้วแปลว่าความรักครั้งนี้มั่นคงคบกันยาวๆแต่ถ้าเป็นคุณคนโสดที่ยังไม่มีใครหรือเพิ่งจะจีบกันใหม่ๆยังไม่ให้สถานะแบบนี้ใบนี้ก็ทำนายได้ว่ามีแนวโน้มที่คุณจะให้สถานะกันในไม่ช้านี้หรือ ย้ำว่าถ้ายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยเพียงแค่มองมองแอบชอบกันคุณมีโอกาสเผยใจในไม่ช้าต่างฝ่ายต่างยกย่องให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่างมากอืมอาจจะเป็นการพบกันเจอกันครั้งต่อไปหรือไม่อย่างไรมาดูซิ คุณกับเขาจะมีโอกาสได้เจอกันเร็วๆนี้ไหมจะมีโอกาสนัดพบหรือมีเหตุการณ์ใดทำให้มาเจอกันไหมโอ้ราชินีดาบยังไม่ได้เจอกันง่ายๆต้องทำนายตามตรงนะครับใบนี้ราชินีดาบออกมาไม่ต้องกังวล ราชินีดาบผมมองว่าในบริบทนี้หมายถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้อง คุณอาจจะต้องดูแลญาติผู้ใหญ่หรือมีธุระใดๆที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ไม่สามารถปลีกตัวมาพบกันได้โดยง่ายอีกความหมายหนึ่งหมายถึงญาติผู้ใหญ่เข้มงวดด้วยหรือเปล่าบางท่านคุณพ่อคุณแม่หวงปู่ย่าตายายหวงแบบนี้หรือจะอยู่ในความดูแลของใครก็แล้วแต่บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยฉันอายุเยอะแล้วพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่จะมาหวงทำไมตราบใดที่ยังมีญาติผู้ใหญ่อยู่ท่านมองเราเป็นเด็กเสมอนะครับนะญาติผู้ใหญ่จะมองเราเป็นเด็กเสมอเพราะฉะนั้นเป็นไปได้บางท่านญาติผู้ใหญ่เข้มงวดหรือทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเลยก็เป็นไปได้อืมเพราะว่าสมัยนี้บางทีผู้ใหญ่ก็อดห่วงไม่ได้นะว่าคนที่เข้าหาเราจะมาดีมาร้ายอะไรแบบไหนเอออดห่วงไม่ได้เป็นไปได้นะครับแล้วก็ โอ้โห The Chariot จะมีการเดินทางเกิดขึ้น แม้ไพ่ใบเมื่อกี้จะบอกว่ายังไม่ได้เจอกันง่ายๆ แต่จะมีความพยายามอยากจะเดินทางมาหากัน ต่อให้ทางร่างกายจะมาไม่ได้ แต่จิตใจมาหากันแล้ว ส่งใจส่งโทรจิตมาหากันแล้วตามความเชื่อ Chariot คือความอยากเดินทางมาพบเจอกัน เป็นไปได้ด้วยนะว่าถ้าเขาอยู่ไกลคุณเขาวางแผนแล้วว่าที่จะเดินทางมาพบหาคุณเมื่อไหร่ดี จะลางานได้ไหมหรือจะเคลียร์ธุระอะไรให้มันเสร็จสิ้นและมีการเดินทางมาหากันนี่คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองมีโอกาสที่ทั้งคุณและเขาต่างจะชื่นชอบการเดินทางหรือมีจะมีการเดินทางเกิดขึ้นหรือทำงานเกี่ยวกับการเดินทางยานพาหนะแบบนี้ก็เด่นนะครับอย่างไรก็แล้วแต่เมื่อใบนี้ปรากฏมาทำนายดีว่าคุณจะมีโอกาสได้พบเจอกันไม่ช้าก็เร็วนะครับเรื่องระยะเวลาความช้าเร็วไม่อยากฟันธงฟันเปรี้ยงลงไปเพราะแต่ละบริบทของแต่ละท่านไม่เหมือนกันบางท่านเดินทางไปมาหาสู่กันง่ายอาจจะมาพบกันได้ทุกสัปดาห์บางท่านต้องรอเป็นเดือนเป็นปีกว่าจะได้เจอกันสักครั้งผมจะจะไม่ฟันเปรี้ยงไปนะว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับการเสี่ยงทายดูเป็นแนวทางเท่านั้นพอนะโอเคมาดูกันต่ออ๋อและอีกอย่างหนึ่ง Chariot ราศีกรกฎก็เด่นนะครับนะโอเคมาดูกันต่อนะครับอืม เขาคิดถึงคุณใจแทบขาดแล้วโอ้ จะได้เจอกันไหมเนี่ย เฮ้ย The Magician กราบสาธุงามๆตามความเชื่อไพ่นักมายากลไพ่หมอดูไพ่ครูบาอาจารย์ Magician ปรากฏเมื่อไหร่แปลว่านะตำราสากลว่าไว้ถ้าใบนี้ออกมา Magician ปรากฏเมื่อไหร่มีโอกาสสมหวังราวปาฏิหาริย์สมหวังเกินคาดมีความสุขเกินคาดหลายสิ่งที่คิดว่าจะไม่ได้แล้วกลับจะได้มาอย่างอัศจรรย์ใจในบริบทนี้หัวข้อนี้ผมทำนายว่าคุณกับเขามีโอกาสได้เจอกันเร็วยิ่งขึ้น หรือแม้แต่มีเหตุการณ์บางอย่างดลจิตดลใจให้ต้องเดินทางมาพบปะกันหรือมีตัวกลางประสานคุณอาจจะมีครูบาอาจารย์ร่วมกันนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันอะไรแบบนี้นะมีความศรัทธาปฏิบัติในสายเดียวกันอะไรแบบนี้เป็นไปได้ที่บุญจะสัมพันธ์กันตามความเชื่อนะครับอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาแบบไม่งมงายนะจับต้องได้มีเหตุผลเชื่อโดยสุจริตใจแล้วก็มีผลลัพธ์ที่จับต้องได้สิ่งใดที่คุณศรัทธาแล้วชีวิตคุณดีขึ้นจริงนั่นแหละครับของดีรักษาไว้ดีๆเออศรัทธาแล้วชีวิตดีขึ้นนั่นคือของดีบอกได้แค่นี้ไปทำการบ้านต่อเองโอเคมาดูกันต่อนะครับแล้วก็อืม เขาคิดถึงคุณใจแทบขาดแต่ยังงานยุ่งอยู่หนึ่งไม้เท้าใบนี้ทำนายตรงๆดิบๆตามความหมายหน้าไพ่คือต่างฝ่ายต่างงานยุ่งแต่ก็มีความหมายที่สองนะของความเป็นบาหนึ่งไม้เท้าธาตุไฟก็เด่นใบนี้และความหนึ่งไม้เท้าคือความตั้งใจปรารถนาอย่างยิ่งยวดที่จะมาพบปะมาเจอกัน ความสัมพันธ์นี้ทำนายได้อีกอย่างหนึ่งด้วยว่า คุณกับเขาชอบกันรักกันแบบจริงใจน้ำใสใจจริงไม่มีสิ่งใดแอบแฝง หรืออย่างน้อยๆถ้าคุณยังไม่ได้รักเขา แต่ถ้าเขามารักคุณเขามาจีบคุณเขามาแอบชอบคุณแปลว่าคนคนนี้จริงใจกับคุณเป็นอย่างมาก อืม ดีงาม มาดูกันต่อนะครับ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป สถานการณ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป คนที่คิดถึงกันใจแทบขาดนี้จะมีโอกาสได้เจอกันหรือไม่ อืม มีโอกาสได้เจอกันนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะต้องทำธุระส่วนตัวกันไปก่อนเด็กถือเหรียญเขามีความอยากจะมอบสิ่งดีๆให้คุณมีความปรารถนาดีให้คุณ บางคนถ้าอยู่ในช่วงเทศกาลหรือช่วงวันเกิดหรืองานสำคัญใดๆงานมงคลใดๆก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะได้มามอบสิ่งดีๆให้กัน มอบสิ่งดีๆให้กันเป็นได้ตั้งแต่ความรู้สึกหวังดีแบบนี้นะ ความรักความหวังดีหรือให้สิ่งของที่ชื่นชอบ แม้แต่การมาให้สถานะอ้าวนะ มีโอกาสให้สถานะกันกับคนที่ยังไม่มีสถานะและเน้นย้ำว่าถ้าคนที่มีคู่แล้วได้มาดูคลิปนี้ ความรักของคุณจะหนักแน่นมั่นคงยิ่งขึ้นไปอีกตามสไตล์ไพ่เหรียญธาตุดินนะ ความหนักแน่นมั่นคง คนมีคู่แล้วความรักจะมั่นคงยิ่งขึ้น คนโสดมีโอกาสพัฒนามาดูกันต่อ โอเค สวยงาม แนวโน้มดีวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลยห้าไม้เท้าตอนแรกอาจจะชุลมุนวุ่นวายนิดหน่อย แต่ก็เป็นปัญหาจากผู้อื่นที่คุณสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ ไม่ต้องกังวล ผ่านมาก็ผ่านไปอย่าไปอย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับปัญหาของคนอื่น แนะนำตรงๆเลย แล้วก็เออ โอ้โห The Devil น่ารัก Devil with Will มาแสดงว่าเขาคิดถึงคุณใจแทบขาด ไม่ใช่คิดถึงธรรมดา บางท่านคิดถึงอาจจะโอ้โห จินตนาการฝันหวานไปแล้ว ท่านที่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว เขาชื่นชอบติดใจคุณมากอยากมาเจออีกทวินหา ท่านที่ยังไม่เคยมีอะไรกันแปลว่าเขาจินตนาการอยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณ เออ Devil มาปรากฏขนาดนี้เสน่ห์เมตตามหานิยมเต็มเต็มนะครับ นี่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาคิดทะลึ่งอะไรกับคุณนะ แต่เมื่อไพ่ Devil ปรากฏออกมาก็ต้องทำนายไปตามแนวทางสากลของความ Devil เสน่ห์เมตตามหานิยมกามารมณ์อะไรแบบนี้นะ ความโหยหาทวินหา นี่คือสิ่งที่เขาคิดถึงคุณมากๆ มีความอยากจะมาวิดวิวกันนะครับ <laughs> และตีความอีกอย่างได้ด้วยว่า ณ เวลานี้คุณจะมีความสุขทางโลกดีขึ้นเรื่อยๆ ความสุขทางโลกคืออะไร ก็ทางโลกก็ชัดเจนนะ ความอิ่มหนำสำราญ การกินดื่มอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีความอิ่มหนำสำราญ Devil นี่ถ้าเราควบคุมมันได้ ถ้าเรารู้จักพอรู้จักใช้ชีวิตไม่ประมาท คุณจะมีความสุขทางโลกเป็นอย่างมากเลย ทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสีย ระวังนิดเดียวอย่าให้ Devil ครอบงำ เพราะถ้า Devil ครอบงำคุณอาจจะไปในทางลุ่มหลงมัวเมาได้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เราแนะนำกันตรงๆตามหน้าไพ่เอาไปประยุกต์ใช้ได้กับการใช้ชีวิตประจำวันนะ การดูดวงไม่ใช่ทุกสิ่งของชีวิต ดวงชะตาเป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งของชีวิตเท่านั้น ชีวิตนี้ยังมีอะไรอีกมากมาย ทั้งการปฏิบัติตน การทำคุณงามความดีอีกหลากหลายนะครับ รับฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ นะโอเค มาดูกันต่อ ขอใบสรุปหน่อยซิว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป เออ โอ้โห แปดไม้เท้า Eight of Wands ยินดีล่วงหน้า ความสัมพันธ์นี้ก้าวหน้าแน่นอน คืบหน้าแน่นอน แปดไม้เท้าออกมาการพุ่งทะยานชัดเจนขนาดนี้ตามตำราสากลว่าไว้ความหมายของแปดไม้เท้าคือการพุ่งทะยานไปข้างหน้า ความก้าวหน้าทั้งปวงคิดหวังสิ่งใดก้าวหน้าอยากได้อะไรสำเร็จสำเร็จนึกไว้เลยว่าฉันทำได้ประมาณนี้ คุณมีความสามารถถ้าไม่นับเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณคิดหวังอ่าคิดอ่านการงานใดอยู่อยากทำสิ่งใดอยากได้สิ่งใดมีโอกาสสำเร็จสูงมาก แต่ก็ไม่ได้แปลว่าหยิบไพ่ใบนี้ได้แล้วจะสำเร็จทุกคนไม่ใช่นะครับ หมายความว่าคุณมีโอกาสสำเร็จดวงดีแล้วอย่าลืมไปขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตด้วยนะ ตั้งอกตั้งใจทำชีวิตให้ดีแล้วคุณจะดี จะพึ่งดวงอย่างเดียวไม่ได้นะครับ โอเค และในทางความรักความสัมพันธ์แปดไม้เท้านี้คือความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะคืบหน้าพัฒนา เรียกว่าจากคนรู้จักเป็นคนรู้ใจได้อะไรแบบนี้ ถ้าคนมีคู่แล้วก็จะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีก เออ อีกสักใบไหม แถมอีกสักใบไหมครับนะ ขออีกสักใบ ดูซิว่าก้าวต่อไปของความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร คนที่คิดถึงกันมีโอกาสเจอกันแล้วล่ะ เออ เร็วๆนี้แหละ จะช้าจะเร็วแล้วแต่บริบทแต่ละท่าน แต่ได้เจอกันแน่ เขาทนความคิดถึงไม่ไหวแล้ว ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป โอ้ อัศวินดาบ มีคนใจร้อนร้อนใจ ใครห่างกัน เขาคิดถึงคุณมากเขาอยากมาหาคุณใจเขาพุ่งทะยานมาหาคุณแล้วนะ ใจร้อนอยากมาหาคุณอยากพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณใจแทบขาดแล้วเอ้ยอีกสักใบนะอีกสักใบ จะมาไหมเนี่ยเออ อัศวินดาบ พุ่งทะยานมาขนาดนี้แล้ว จะได้เจอกันเร็วๆนี้ไหม โอเค พอละวันนี้ จัดเมน อยากได้อะไรจะสมหวังคิดอ่านการใดจะได้ตามที่ประสงค์ไว้และทำอะไรได้อย่างนั้นใบนี้จัดเมนทำดีได้ดีแน่นอนแต่ก็ต้องติงไว้นิดหน่อยว่าถ้าเคยทำอะไรผิดพลาดไว้ไปแก้ไขให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วนับจากนี้เป็นต้นไปชีวิตคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นไม่เฉพาะด้านความรักความสัมพันธ์เท่านั้นคิดอ่านการใดคิดดีทำดีได้ดีคิดอะไรได้อย่างนั้นทำอะไรได้อย่างนั้นใบนี้การันตีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันย้ำเลยว่าทำอย่างไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีขออวยพรให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ